สวัสดีครับ วันนี้พามาดูมะเขือกิ่งตอนที่ปลูกไว้คราวที่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ปลูกแล้วก็ไม่ได้ดูแลอะไรกันมากมายนะครับ ทิ้งๆไปกับธรรมชาติ เพราะตอนนี้มันเป็นฤดูฝนนะครับ แล้วก็อากาศไม่รุนแรง ฝนก็ตกลงมาให้ความชุ่มชื้นเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ มะเขือกิ่งตอนนะครับ ปลูกปุ๊บ ออกดอกปั๊บ ได้ลูกปุ๊บ เห็นไหมครับ นี่ ดอกมายอดมาเดินกิ่ง นี่ครับ ดอก คราวที่แล้วปลูกไว้ให้ดู2ต้นนะครับ ต้นนี้กำลังแทงดอก มันติดช้าหน่อยนะครับ ต้นนี้ แต่ก็มี ดอกตัวเมียโผล่มาแล้วนะครับ ทันทีที่รากมันเดินดี ยอดมันแทงมันจะได้ลูกเลยนะครับ กิ่งตอน ถ้าปลูกเมล็ดรอนานมากนะครับ ใครมีมะเขือพันธุ์ดีก็ ถ้าไม่เป็นเรื่องที่ลำบากจนเกินไปนะครับ ตอนมาก็ได้กินลูกเร็วนะครับ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ เริ่มแทงดอก จะให้ผลแล้วนะครับ ถือว่าเร็วมากในการปลูก ถ้าใครเคยปลูกมะเขือจะรู้ว่า รอจากการโตจากเมล็ดขึ้นมาให้ผลนี้ มันเป็นการรอที่ยาวนานมากนะครับ กว่าจะกินมะเขือ แต่นี่ก็ อีกอาทิตย์เดียวก็น่าจะได้กินแล้วนะครับ ลูกมัน ไม่ใช่แค่มะเขือนะครับ หลายๆอย่างมันสามารถตอนได้ เราต้องลองตอนดูนะครับ เอ้า 3ต้นนะครับ ไม่ใช่2ต้น นี่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ต้นนี้ลูกใหญ่แล้วนะครับ นี่ครับ ติดแล้วนะครับ อันนี้เป็นมะเขือกิ่งตอนนะครับ ใครยังไม่ได้ดูวิธีการตอนมะเขือการปลูก มะเขือกิ่งตอนนะครับ ย้อนกลับไปดูในคลิปหลังๆได้นะครับคลิปก่อนหน้า สอนไว้แล้วนะครับ วิธีการตอนกิ่งมะเขือการปลูก ตัดแต่งยังไงทำยังไงให้ออกรากนะครับ นี่ผมก็จะได้กินแล้วนะครับ อีกไม่กี่วันก็ลูกนี้ก็โตก็เอาไปกินกับน้ำพริกได้แล้วนะครับ แล้วหลังจากนี้เราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงรดน้ำมันก็โตขึ้นมาเป็นมะเขือปกติ ง่ายดีไหมล่ะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีเทคนิคดีๆอะไรจะมาแบ่งปันอีกเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ